อส
ครับ สัมภาษณ์ได้เลยไหมครับ
ได้เลยค่ะแป๊บนึงนะคะเจนปิด
เฮ้ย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 มานี่หน่อยมานี่หน่อยมาสัมภาษณ์หน่อยเว้ย
ครับผม
เป็นไงบ้างวันนี้พี่แบบงอมจัดเลย กว่าจะประมูลได้
ทำไมหรอครับพี่ตอดทำไมหรอ
พี่แบบขายของในคลังหมดตัวเลยอ่ะเพื่อมาเอาประมูลล็อตเนี้ย
อืม
อ่ะผมจะพูดกับนักข่าวพูดได้เลยใช่ไหมครับ คือที่ผมอยากได้
ครับ
อาร์ สามสี่
ครับ
คือในประมูลทุกอย่าง ผมไม่สนใจรถคันอื่นเลย ผมชอบแค่ อาร์สามสี่
อ่า
มึงคุยกับพี่ที่ให้บอลในไหนในไลน์หรือในเฟซเขาให้กูแอดไลน์
เพราะอะไรคะ
เพราะพี่ผมอยู่สกุลโลโซครับโลโซสกุล
ไปอะแม่นจริงไหม
จริง
เดียวกันครับ
คือผมจะพูดยังไงอ่ะมันผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ขับรถลุงของผมอ่ะ
ลุงอะไรหรอพี่จอร์ด
อ๋อ
ลุงโกง
ฮะ
เขาชื่อลุงโกงครับ
<laughs>
หยอกครับหยอกหยอกเขาเป็นลุงที่ผมเคารพคนหนึ่งครับ
อ่า อ่าโอเคค่ะ
ผมผมอยากตาม ตามความฝันคือรถมันเลือกคนนะครับ
อ่าเราก็เลยแบบว่าถูกชะตากับเจ้ารถคันนี้
ใช่ครับ มรดกก็คือตกทอดครับ รถมันเลือกคนใหม่แล้วครับ คนเก่าตกป่องคนใหม่ขึ้นแทนครับ
อืม โอเคค่ะนั้นเจนขออนุญาตเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะ
ของมึงว่าแม่นแล้วแต่ของกู
ครับ
คำถามแรกค่ะเจนอยากถามเสียไม่ได้แล้วก็คุณต๊อดติว่า
ราคาค้างยังกดแทงได้และไม่ดึงห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
รถประมูลทุกคันที่คุณได้ไปในการประมูลครั้งนี้ค่ะคิดว่าแก๊งไหนเนี่ยจะได้ขึ้นรถแบบเป็นห่อนะเป็นแก๊งแรก
ไม่ได้โม้มีหลักฐาน
น่าจะเป็นสาวบางโพครับ วันนี้เลยครับ
อ่าก็คือวันนี้จะมี story เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาติดเงินผมอยู่เก้าสิบล้าน ผมไม่ได้วันนี้ผมก็จะล่ำเลยครับ
อ่า ก็คือเขาติดเงินคุณอยู่ถ้าเกิดไม่ได้เขาก็จะต้องกลายเป็นห่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ ได้เคสรถแก๊งแรกเลยครับ
แล้วสถานการณ์ของเสียไม่ได้ในตอนนี้อะค่ะเป็นยังไงบ้างคะในเมืองแล้วก็มีแก๊งไหนที่อยากตีเป็นพิเศษไหมคะ
อืม ตอนนี้ไม่มีครับ ถ้าอยากตีเป็นพิเศษนะไม่มีครับ แต่ว่าถ้าสำหรับแบบ ถ้ามีเคืองใจกันก็มีแค่สาวบางโพครับ แก๊งเดียวเลย
อาก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหนี้ที่ติดกันอยู่
ใช่ฮะ
ถ้าอย่างงั้นทางด้านของเสียไม่ได้มีคำพูดอะไรจะฝากบอกสาวบางโพไหมคะ
ก็เพนนี่อ่ะใช้ด้วยนะน้องไม่ใช่แกล้งลืม แล้วก็แบบโมโมบอกว่าผัดวันประกันพรุ่งไปวัน
แล้วอย่างสถานการณ์ของเสียไม่ได้ในตอนนี้ค่ะในบรรดาแก๊งในเมืองทั้งหมดเนี่ยมีแก๊งไหนที่เรารู้สึกว่าเขาฝีมือสูสีกับเราบ้าง
ๆอ่า
ไม่น่ามีนะพี่เนาะไม่น่ามี
จะพูด อ่า เพราะว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่เจอเลยครับ
หลุย
น่าจะเป็นที่เล่นไปเล่นมาก็มีแค่ Diamond Head ครับ แต่ว่าตอนนั้นปากหลามผมมีสิบสี่คนครับ แต่ก็ไม่ตึงมือเท่าไหร่ครับ แต่อาวุธเขาครบนะ
อ๋อก็คือเบาๆใช่ไหม
อาวุธเขาแบบ tier สองอะไรเต็มเลย แต่ของผมอาวุธ tier หนึ่งคือปากฉลามครับสิบสี่คน
เรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าให้เปรียบเทียบเนี่ยก็คือก็เป็นเพราะว่าอาวุธเราไม่ครบอะเนาะเราทำให้เลยทำให้เราแบบไม่ชนะอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ชนะครับ
ชนะนะครับ
อ๋อชนะด้วย
พี่ต๊อด พูดให้ตรงนี้
เอาไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเจาะจงเกินไปไง
อา ก็คือนั้นขอเอาใหม่นะคะเอาใหม่เจนขออนุญาตคืนคำพูดใหม่ก็คือเรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าอาวุธของเรานั้นจะไม่ครบ
ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราก็สามารถเอาชนะ Diamond Head ได้เพราะว่า Diamond Head ก็คือไม่ตึงมือ
ใช่ครับ ใช่ครับก็พอตึงอยู่ครับนิดหน่อยเอาห้าเอาเต็มร้อยก็ให้ห้าสิบ
อานิดหน่อยก็คือห้าสิบ
ทั้งเมืองทั้งเมืองทั้งเมือง
ก็คือครึ่งหนึ่ง
startown ทุกแก๊งผมให้ห้าสิบหมดเลย คนไหนคิดว่าเต็มร้อย มางัดกับผมได้
อาแต่อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเจนมีความลับอะไรจะบอกนะคะอันนี้แบบเรารู้กันแค่นี้นะอย่าไปบอกใครนะคะคุณต๊อด
ครับ
ก็คือวันนี้เจนได้ไปสัมภาษณ์ทางด้านคุณ Mocco หกสิบหกมาเขาก็บอกว่าถ้าหลังจบงานประมูลใครอยากใครแบบสดอะไรอย่างเงี้ยอยากจิ้มก็ให้สะกิดไปเขาว่างั้นเขาพร้อม
เอ้ยใครมีมะม่วงปะลองไปจิ้มดูปะ
ไปสภาเลยป่ะพี่
หิวพริกเกลือหิวผักหิวพริกเกลือ
ช่วงนี้แบบ หลังยังสักไม่เสร็จอะอยากมีแผลอยากแบบลงสีใหม่อะ
อา นั้นก็แปลว่าเร็วๆนี้อาจจะมี story ได้ดูระหว่าง smd กับ หกสิบหกหรือเปล่าคะ
อ๋อก็ถ้าเป็นไปได้ก็ใครอยากลองเล่นได้หมดเลยครับผมติดให้ได้หมดเลย แค่บอกว่าเอ็มดี
อา
มึงเอากูหน่อยไหมแค่นั้นพอครับลองเล่นหน่อยได้ไหมพี่ประมาณนี้ก็ติดได้หมดเลยครับ ไม่เกี่ยงครับ ทุกแก๊งตอนนี้ในเมืองได้ทุกแก๊งเลยครับ
อุ้ย
สุดท้ายค่ะอยากให้คุณต๊อดตินะคะช่วยโปรโมทเมือง
ตึงไปครับ
Star Town หน่อยค่ะ
ก็ใครจะมาจากที่ไหนต่างคนต่างเมืองหรือว่าหนีศพภัยคิดว่าตัวเองเก่งหรือว่าแก๊งตัวเองใหญ่หรือว่า อ่ายังไงดีอะ ตัวเองแข็งมีฝีมืออยากมางัดกับผมก็ได้ครับ แค่คุณแบบเข้าเมืองมาไม่มี whitelist ติดต่อผมเอ้ยไม่ใช่ติดต่อนายกเขาไปเลยครับบอกว่าลงเป็นแก๊งผมให้เวลาพวกคุณฟาร์มด้วยพร้อมตอนไหนตีกับผมได้เลยรถประมูลผมจะไม่ใช้เลยถ้าเป็นแก๊งใหม่ที่มาลงนะและอยาก fight กับผมอะ รถประมูลผมจะไม่ใช้ปืนจะไม่ใช้ใช้ฝีมือ
อา
หมัดก็ใช้หมัดเอานะพี่เนาะ
<laughs>
ใช้แค่อาวุธแค่ไม้มีด ปืนไม่ต้องครับ ฝีมือไปเลยต่อให้เขาไปเลยครับ
อาก็แบบเอาให้แฟร์ๆใช่ไหมคะ
หรือว่าเขาพร้อมตอนไหนก็สะกิดมาครับใช่ ถึงเขาแพ้ ถึงเขาแพ้ผมก็ให้โอกาสเขาครับแต่ไม่ไปซ้ำเติม
อันนี้สุดท้ายจริงๆค่ะคุณต๊อดช่วยฝากคำคมอะไรสักสักหนึ่งได้ไหมคะ
อ่าสักครู่นะครับ คำคมอะไรดีวะขอคำคมหน่อยดิ อ๋อ ขนาดมีด
เหี้ยทอง
ขนาดมีดยังคม
ล่าดีป่าวะ เออ
แล้วหน้ามึงอยาก
มึง
เอ้ย ขนาดมีดยังคม
กว่าจะคมงงตั้งนาน
ครับประมาณนั้นครับ ขนาดมีดยังคม แต่ตอนนี้ก็งง งงตั้งนานครับ
อะไรวะเนี่ย
งงจัดเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
คำคมไม่มีครับคำนมดีกว่า
ฮะ
เอาหยอกครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณตอนขอบคุณค่ะ
ครั บ
โอ้โหจะดีอยู่นะ
ครับ สองร้อยเก้าสิบบวกอะไรนะพี่ตอนที่พี่ผมได้สามร้อยเก้าสิบอ่ะแล้วแล้วล่ะไอ้ใครนะพี่ตอนบอกว่าอะไรนะสองร้อยเก้าสิบบวกอะไรนะ
เฮ้ยไปบอกคนในแก๊งดิเพื่อนไปบอกดิให้มันเรียกดิเพื่อนสาวบางโพตอนนี้เลย หลังประมูลเสร็จแล้ว ฟังหน่อยเพื่อน หน้าบ้านนะสาวบางโพ เพื่อนได้ยินไหมน่ะ เพื่อนไอ้ไอ้หลุยมึงโพสดิหลุย
อ่ะ ไอ้เสียงเป็นไรอ่ะ
ฮัลโหลได้ยินกูปะ
โดนจี๊บกับอันนั้นแย่ง
เหรอ
ได้ยินมึงได้ยินกูไหม
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินบ้านเลยเอ็มดีอ่ะ
ฮัลโหลเมืองเป็นไรวะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินเสียงพี่ต๊อด
โอ้ยเหี้ย
อะไรเขาไม่พูดหรือเปล่า
ไม่พูดพ่อมึงไงลุยกะลี่แม่มึงตาย
ได้ยินเสียงได้
ฮัลโหลพูดใหม่ดิ
ได้ยินแล้วพี่ต๊อดได้ยินแล้ว
อ๋อโอเค
เออเมื่อกี้เมืองเป็นอะไรไม่รู้
อ๋อบอกว่าโพสต์ให้หาโพสต์หา อาสาบางโพเลย
โอ้ยอยากล่ำเลยว่ะพี่เสาร์อาทิตย์ด้วย
โอเค ไป ไปหาเขา
กว่าจะคม